คนเกิดวันศุกร์คุณฟังทางนี้ จากขายของออนไลน์ปังๆมาดูของที่เหมาะกับคุณ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต ยุคอาชีพขายของออนไลน์มาแรงสุดๆ หลายคนเริ่มเปลี่ยนจากการเป็นลูกค้ามาเป็นแม่ค้ามือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักเปิดร้านขายของออนไลน์ full time หรือทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แบบพาร์ทไทม์ ถ้าอยากขายของออนไลน์ให้ได้ปังๆ มีออเดอร์เข้ารัวๆไม่ขาดสาย แต่ยังไม่รู้จะเริ่มขายอะไรดี วันนี้อาจารย์มีแนวทางและไอเดียสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับ คนเกิดวันศุกร์สดใสร่าเริงกว่าใคร ก็ต้องคนเกิดวันนี้มีความคิดที่ชอบเพ้อฝัน ชอบจินตนาการ ชอบเอาอกเอาใจ อ่อนน้อมถ่อมตน มีน้ำใจต่อคนรอบข้าง รักความสงบสุขุมใจเย็น อดทนเก่ง ขยันทำงานว่างไม่ได้ เหมาะกับการขายของออนไลน์ที่สามารถขายได้เรื่อยๆ อย่างของคาวของหวานของแห้งของแปรรูปของนำเข้าของกินอะไรก็ได้ตามที่ถนัด ส่วนท่านใดเริ่มต้นไม่ถูก ต้องการที่จะปรึกษาอาจารย์โดยตรง คลิกไปที่โปรไฟล์ กดที่ลิงก์เข้าไปบ้านเขียวทักมาสอบถามปรึกษาได้เลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจกดให้ของขวัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรดกดแชร์ให้เพื่อนที่เรารัก เพื่อที่จะได้ทราบดวงการงานที่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันศุกร์นะครับ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย